ขยับสะโพกออกมาด้านหน้าเก้าอี้เลยนะคะ เอ่อ เราใช้บล็อกนะคะ ถ้ามีถ้าไม่มีก็ใช้กล่องรองเท้าก็ได้นะคะ เลือกที่มันแข็งๆนิดนึงนะคะ เป็นตัวช่วยค่ะ เหยียดขาออกไปด้านหน้านะคะ ยืดขาให้ตึงสองข้างเลย นะคะ เท้าห่างกันเท่ากับความกว้างของช่วงสะโพกนะคะ ยืดหลังล่างขึ้นมายืดอกขึ้นค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยกแขนขึ้นไปนะคะ ยืดข้างลำตัว ยืดหลังให้ยาวๆหายใจออกค่ะ พับสะโพกไปด้านหน้า ยืดอกยืดหลังไว้ อย่าให้หลังโค้งเนาะ ค่อยๆลดมือลงมานะคะ ใครไม่มีกล่องหรือว่าบล็อกนะคะ ก็วางไว้ที่หน้าแข้งก็ได้ แต่ว่าต้องไม่กดลงมาแรงนะคะ แตะไว้เบาๆ แต่ถ้าใครมีกล่องนะคะ หรือบล็อกนะคะ สามารถใช้เอามาลองมือไว้ได้ค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาว ถ้าใครรู้สึกว่าสบายดีนะคะ ไม่ค่อยตึงนะคะ แล้วก็ปรับความเตี้ยของบล็อกลงมาอีกหนึ่งขั้นนะคะ ระวังหลังตรงนี้นะคะ ไม่ให้งอแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดมันงอ มันจะไม่ได้ยืดสะโพกแล้วก็ยืดหลังขาที่เราต้องการนะคะ ให้เราคว่ำเชิงกรานมาด้านหน้านะคะ มันจะได้ยืดด้านหลังสะโพก แล้วก็มาถึงด้านหลังต้นขาทั้งหมด มือกดลงไปที่บล็อกยืดหลังออกนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ผ่อนคลายนะคะ ถ้ารู้สึกว่าสบายดีตรงนี้อ่ะปรับลงมาให้เตี้ยลงอีกหนึ่งขั้นนะคะ หน้าท้องเราเริ่มใกล้เข้ามาต้นขามากขึ้นเนาะ หายใจเข้า หายใจออก สบายดีนะคะ ไม่ตึงเท่าไหร่เราก็เอาบล็อกออกได้เลย เอามือวางไว้ที่พื้นนะคะ ตรงนี้เราจะรู้สึกได้แล้วว่าหน้าท้องเราเริ่มมาติดต้นขาแล้วเนาะ ใครมาถึงตรงนี้ได้นะคะ ให้ยกนิ้วเท้าขึ้นมานะคะ ดันส้นเท้าออกไปข้างหน้าอีกนิดนึงนะคะ ขยับมือมาด้านหน้าอีกนิดนึง หายใจเข้าค่ะ หายใจออก ใครไหวพับตัวลงมา เอาหน้าท้องมาติดหน้าขาไว้เลย แล้วถ้าใครได้นะคะ ค่อยๆโน้มหน้าผากเข้ามาหาหน้าแข้งนะคะ ผ่อนคลายหัวไหล่อย่าให้ไหล่ขึ้นมาใกล้หูแบบนี้เนาะ พยายามกดไหล่ลงหางหูไว้ค่ะ หายใจเข้าออกลึกยาวนะคะ ห้ารอบลมหายใจ ใครจะจับปลายเท้าแบบนี้ไว้ก็ได้นะคะ ไปตามความสามารถของร่างกายนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาถึงตรงนี้นะ ใครตึงอยู่ อยู่แค่นี้ก่อนได้นะคะ อยู่แค่นี้ก่อนได้ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ ค่อยๆฝึกไปแล้วเราก็จะลงมาได้ลึกเองนะคะ เมื่อครบห้าลมหายใจแล้วนะคะ ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมา ชูมือขึ้น หายใจเข้าค่ะ หายใจออกนะคะ ลดมือลงผ่อนคลายค่ะ ถ้ามีเวลานะคะ เราสามารถทำซ้ำได้นะคะ สองถึงสาม ครั้งค่ะ ต่อไปนะคะ เอามือวางไว้ที่ ด้าน ด้านในเก้าอี้เลย มุมด้านในของเก้าอี้นะคะ วางปลายเท้าลงไปเลย มือกดพื้นลงไปยืดอกขึ้นนะคะแอนอกขึ้นบีบสะบักเข้าหากันค่ะสูดลมหายใจเข้า หายใจออกเราจะออกแรงที่หน้าท้องเกร็งหน้าท้องกดปลายเท้านะคะแล้วค่อยๆยกสะโพกขึ้นมา ยกอกขึ้นมาเก็บคางเข้ามานะคะค้างไว้ค่ะห้ารอบลมหายใจค่ะ ค่ะค่อยๆลดสะโพกลงมา ยกตัวกลับขึ้นมาหายใจเข้าค่ะ หายใจออกผ่อนคลายค่ะ ท่าต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะต้องนั่งลงไปที่พื้นเลยนะคะถ้าใครไม่สะดวกทำท่านี้ก็ข้ามไปได้นะคะ ลด ลำตัววาง หน้าแข้งลงไปที่พื้นเลยนะคะเข่าห่างกันเท่ากับความกว้างของช่วงสะโพกวางหลังเท้าราบลงไปนะ ค่ะ เราบิดนิ้วโป้งเข้ามาหากันเหลือที่ช่องว่างระหว่างขานะคะแล้วเราค่อยๆนั่งลงมาที่พื้น ค่ะถ้าใครนั่งลงมาไม่ได้นะคะอาจจะหา หมอนสี่เหลี่ยมหรือว่าหาบล็อกหากล่องอะไรก็ได้ที่เรามีนะคะมาวางไว้แล้วเราก็นั่งลงไปแทนเนาะ แต่ถ้าใคร นั่งได้นะคะนั่งลงมาที่พื้นเลย ชูมือขึ้นค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเอนไปด้านหลัง ยืดไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆแล้วเอามือไปจับพนักด้านหลังไว้ ไต่ลงมานะคะงอศอกเข้ามา แล้วก็ค้างเอาไว้นะคะเอาศอกชี้ขึ้นไปหาเพดาน หายใจเข้าลึกออกยาว ค่อยๆปล่อยมือชูขึ้น ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่ะลดมือลงผ่อนคลาย ถ้าใครอยากจะทำซ้ำนะคะก็ทำได้เลยค่ะ